สวัสดีค่ะ แป๋ม-ศศิกานต์ ลีตระกูลค่ะ เอ็ม หนึ่งสองสี่เก้า
อ๋อไปตัดผมเหรอ
ตัดผม
เห็นไหมเห็นไหมอืม
อื ม
อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า เงาเงาคนเดียวลำพัง ให้รอยร้าวมันเจือจาง ให้ใจมันดีกว่านี้บ้าง อยากให้เธอนั้นลืมทุกสิ่ง และทิ้งฉันไว้ลำพัง ฉันต้องการทบทวนทุกอย่าง อยากอยู่เงียบๆคนเดียว
ต่อเลยคะ
ฉันต้องการ
ถ้าเอาท่อนท่อนที่
มันจะดีจะร้าย มันจะดีจะร้ายยังไง ฉันไม่ต้องการฟัง อยากจะปลดปล่อยทุกทุกอย่าง อยากอยู่ลำพัง อยากอยู่คนเดียว อยากจะมองฟ้า
พอแล้วลูก
อ้าวเพลงสากลครับ
ที่ว่าง Love will lead you back. Someday I just know that love will lead you back to my arms, where you belong. I'm sure. Show the stars are shining. One day you will find me again. And it won't be long. One of these days, and love will lead you
คนที่คุณฟังอยู่
เหรอ
back.
พี่ปังอยาก <coughs> อยากให้น้องโชว์อะไรอีกไหม
เอา
เพลงเพลงเร็วเลยครับเพลงเร็ว
เอาเต้นเต้นให้สุด
อืม
เต็มเลยเต็มเต็มเลย
โอ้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 ยน่ากลัวจังเลย ฉันต้องกลัวฉันต้องกลัวหรือเปล่า คิดทิ้งกันไปก็ทิ้งกันหน้าตาเฉย โอ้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 ยน่ากลัวจริงๆ ฉันจะตายฉันจะตายไม่เอ่ย
อืมร้องเหมือนแบบเสียงหลบแบบตลอดเลย
สงสัยต้องลองให้รู้ไปเลยสักที
เสียงที่มันก็หลบนะ
อืม
อืม
น้องแปมลองร้องเพลงลูกทุ่งสิคะ ไม่ต้องตื่นเต้นแล้วเดี๋ยวมีเคลียร์เดี๋ยวมีเคลียร์ร้องให้จบก่อน
<laughs> จะมีเคลียร์
<laughs> เออ
อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวผมคอมเมนต์นิดนึง
ค่ะ
คือเอ่อ แต่มาคราวนี้ดูดูเปรี้ยวขึ้นดูมั่นใจขึ้นดูแบบ เหมือนเจออะไรที่มันแบบเออลงตัวขึ้นนะเนาะแต่ว่าผมเนี่ยจะจะคาดหวังในใจมากว่าแบบมาเจอเขาอีกหนึ่งปีผ่านไปเนี่ย มันน่าจะแบบเห็นได้ชัดเจนเป็นรูปธรรมว่าเฮ้ยมันเก่งขึ้นอันเนี้ยสิ่งที่เห็นคือความมั่นใจที่มากขึ้นความเปรี้ยวขึ้น แต่เรื่องทักษะการร้องยังยังไม่ชนะปีเก่าเลย คือยังไม่เท่าตัวเองที่เคยร้องไว้ให้ประทับใจนะ ผมเลยรู้สึกว่าแบบเอ๊ะ ไงกันเนี่ย <laughs> เอออาจจะเป็นเพราะคาดหวังมากเกินไปหรือหนูตื่นเต้นหรืออะไรก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวขอลองอีกสักเพลงหนึ่งเนาะคืออยากฟังแบบว่า เออ อยากฟังเนื้อเสียงจริงๆอะฮะอันเนี้ยมันดูแบบพอสูงปุ๊บมันก็จะเป็นเสียงหลบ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 ผสมจริงหลบผสมจริงอะไรเงี้ย
อย่าตั้งคีย์สูงมาก
เออครูปุ้มบอกว่าอย่าตั้งคีย์สูงมาก จะแปลทำไมว่าพูดภาษาไทยเข้าใจได้ยิน <laughs> อ่ะมาโอกาสสุดท้าย
พอเธอไม่รักก็ทำอะไรไม่ได้สักอย่าง พอเธอไม่รักอะไรอะไรก็ไม่ถูกใจ พอเธอไม่รักจะทำอะไร ก็ผิดก็พลั้ง ไม่ได้ดังใจเธอไปทั้งนั้น ก็เธอไม่รัก แค่นั้นเอง
สนใจอะไร พี่ปังว่าไงฮะ
ผมชอบนะผมชอบเนื้อเสียงเขานะผมฟังผมก็ผมว่าผมได้ยินเนื้อเสียงเขาแล้วล่ะอืม มีเรื่องมีเรื่อง เพี้ยนนี่แหละครับมีเรื่องเพี้ยนมีเรื่องเพี้ยนเทคนิคการ เปล่งเสียงอะไรพวกนี้เออโอเค แล้วก็ การใช้ช่องเสียงก็โอเครู้ว่าน่าจะใช้เป็นทำเป็นแต่ว่ามีเรื่องเพี้ยนนิดนึง
แล้วรู้ตัวว่าเพี้ยนป่ะรู้ตัวไหม ปีที่แล้วแปมได้เข้าเวิร์กช็อปร้อยคนไหมคะ
ไม่ได้ไป
ทำไมอะคะเพราะ
สลับสิ
คือสละสิทธิ์ไปก่อนค่ะ
อ๋อทำไมสละสิทธิ์อะ
ก็ปีที่แล้วมันมีแข่งร้องประสานเสียงที่เกาหลีอะค่ะ
อ๋อ
แล้วคือหนู หนูหนูอยากไปค่ะแต่หนูก็เกรงใจที่วงหนูไม่รู้ว่าแบบอันไหนมันจะดีกว่ากันหรือยังไง
เออ อืมอืมอืมเข้าใจ
คือหนูก็เกรงใจที่วง
อืมอืมอืม แปมปีที่แล้ว ปีที่แล้วครูเฉยๆนะครูว่าปีที่แล้วอะแปมร้องดีกว่าปีนี้แต่ครูรู้สึกเฉยๆแต่ปีนี้ครูรู้สึกว่าแปมเป็นธรรมชาติมากขึ้น แล้วก็ลุคก็ดูแบบ ดูน่ารักมากขึ้นอะดูสวยนะคะแต่ว่า ทักษะในการร้องเพลงมัน drop ไป แล้วก็เต้นก็ยังไม่ได้ประทับใจอ่ะ ลองลองพรุ่งนี้มาใหม่
โอ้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 
แปมต้องไม่ซ้อมแบบเท่านี้ยังไม่พอแปมจริงๆอ่ะปีที่แล้วแปมมีโอกาสนะเพราะพวกเราคุยกันนะแบบเออเดี๋ยวคนนี้เจ๋งอ่ะเจ๋งอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะแต่พอมาตอนนี้เนี่ยแปม drop ไปแต่ look อ่ะโอเคตัดผมมาน่ารัก นะคะ พรุ่งนี้มาใหม่ได้ไหมแล้วก็พยายามพยายามซ้อมให้ให้ให้ดีกว่านี้ค่ะ นะคะมันจะได้ลดความตื่นเต้นถ้าพรุ่งนี้มาหนูอาจจะลดความตื่นเต้นลงไปเพราะว่านี่ก็ได้ขึ้นเวทีแล้วแล้วเราก็ได้คุยกันแล้วพอผ่อนคลายได้บ้างแล้วนะคะค่ะ
วันนี้รู้สึกรู้สึกกลางกลางกลางอยู่ยังกลางกลางยังไม่ไปทางไหนสักทีเดียวนะคะคือมันยัง
คุณพี่ อืม
คือเราก็แค่จำกันได้อะเออแล้วก็รู้สึกว่าเออน้องก็เปรี้ยวขึ้นนะ แต่ว่ามัน
เขาเปรี้ยวอยู่แล้วคุณคุณพี่
เปรี้ยวขึ้นไง
เขาเปรี้ยวอยู่โอ้
<laughs> แต่มันยังไม่แบบ เปรี้ยงอ่ะเออมันเล็กนิดนึงอ่ะ มันขาดสีสันมั้ง
เพราะว่าหนูไม่มีแรงอ่ะ
แล้วมันยังไม่มีทีเด็ดเป็นไฮไลท์ด้วยแหละเออถ้ามันมีอะไรสักอย่างที่แบบ
เออ อืม
นะ แต่ก็
ลองไปหามาหามา
อืมแต่ก็ยอมรับว่าว่า ว่าก็ร้องแบบร้องแบบคนร้องเพลงเป็นอ่ะคือมันก็ วันเนี้ยฟังมาสองร้อยคนก็ก็เหนื่อยมากอ่ะ
ก็ดีที่สุดอ่ะอืม
ก็ถือว่าโอเคอ่ะแต่ว่าในความคาดหวังอ่ะผมก็อยากได้อะไรที่มันมาตรฐานสูงกว่านี้ อ่ะเดี๋ยวกรรมการขอเถียงกันเองแล้วกันขอบคุณครับ
ค่ะเชิญค่ะสองห้า